ครับ เอฟ ซี โค้งไอ้บรรลัยทุกท่านครับ
ทำอะไรนี่
ฮะ
ทำอะไร
โอ้ย เอากองเลยวันนี้มันหยุด เช็ครถเช็คลาให้แก่เขามั่งนี่ แก่เขาจะว่าเอา มา ไม่พอปั้นเลยวะสิบล้อวะ ไปรักใครไม่รัก
แต่เขาว่าไงเป่ากองหน่อยไง
นะ
เป่ากองหน่อยไง
เอากองนิดนึง เดี๋ยวว่า
ฮะ วันนี้มันเป็นอะไรนะเรือนไม่มี วันนี้เรือหมดไง
เรือไม่มี จอด เป่ากองหน่อย เดี๋ยวเซยุ่นด้วยว่า เซยุ่นขี้บ่นด้วย โค้งตักดินอยู่นี้ก็เลยมาเป่า ที่นี่บ่อ
เพราะเพราะรถรถจอดนี่แมคโครจอดนี่ไม่ได้ไม่ได้ไปจอดทางนู้น ก็เลยเอาเนี่ยเอาเป่าในบ่อนี้เลย
สุดหล่อสุดหล่อ เนี่ยดูบูมยาวของป่าในป่าซื้อใหม่ สวยอ่ะ
เดี๋ยวรอลมแป๊บไง
ลมรอลมคนอ่ะ ลมคนจะขึ้นแล้ว
อ้าวเพื่อน
เพื่อนไอ้อ้นมีไอ้อ้นมัน อ้าว อ้าว
แล้วก็ไม่มีอะไรหรอกวันถ้าเกิดวันไหนที่แบบว่าไม่มีงานไม่มีอะไรก็เข้ามาเช็ครถ เก็บนู่นเก็บนี่ในรถเลยเนี่ยแหละ
วิธี วิธีแมคโครเป็นอย่างนี้แหละวิธีแมคโครอ่ะ
เรื่อยๆเพราะว่า
ไม่มีงานก็มาเป่ากงวงเวลามีงานไม่มีเวลาว่างหรอก
ใช่ เออเนี่ยเพราะว่าเรามาแต่มืดกลับมืดอะไรเงี้ย จะ เอาเวลาที่ไหนมาทำมันไม่มีหรอก ต้องรอเนี่ยวันว่างๆวันหยุด วันถ้าถ้าเป็นวันหยุดยาวก็จะเข้ามาเช็คก่อนเลยตั้งแต่ก่อนจะหยุดก็จะทำความสะอาด นู่นนี่นั่นในรถเรียบร้อยเป่ากอง ดูน้ำดูอะไร ไม่ค่อยเยอะเลย ปีละครั้งมั้งเนี่ยดูเลย เขาเป่ามาให้นะจำได้ มาดูดิ
โอ้ยฝุ่นมันเยอะงานฝุ่นมันเยอะ
ว่างานดินเนาะไม่ได้แบบอยู่กับทรายแบบว่า เขาอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ย
หน้าแรงแล้วไงฝุ่นไม่เยอะ
อืมดูดิ นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก วันวันหนึ่งกันเนี่ยแหละ แต่ได้โอกาสเหมาะงานไม่มี
ไม่ได้ใส่บรรลัยอย่างเดียวนะครับ
ไอ้นั้นคือมันเป็นแบบ
character
ใช่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
จริงแล้วก็ปีนึงอะเป่าครั้งหนึ่ง
<laughs> จริงๆแล้วก็ทำทุกอย่างนี่แหละ แต่ละบีเขาก็อาจไม่ใช่ว่าอุ้ยเราต้องมาบลูทูธอยู่ตลอดมันก็ไม่ได้ เครื่องมือทำมาหากินก็ต้องรักษาแหละ ถูกว่า ไปละ เอ๊ะเราต้องเข้าโกกวะเนี่ย ไม่ไปเหรอ
ไปเสือก
เออ วันนี้วันพักผ่อนเนี่ยมาดูรถดูอะไรเช็คน้ำเช็คหม้อนงหม้อน้ำเช็คนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะสะอาดแล้ว นี่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอยู่บ่ออื่นเนี่ยไม่ได้อยู่บ่อป่าก็ ต้องถอดแล้วก็เอาไปที่โกกเอาไปเป่า นี่พอดีอยู่บ่อป่า พอของเซยุ่นพอของเฒ่าแก่เราก็เนี่ยแหละเข้ามาเป่าเขาอย่างเงี้ย
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเล็กๆของกูด้วยนะแค่นี้นะไอ้บรรลัย